างคนเห็น 2 7 6 9 ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับเอาพิมพ์มาหน่อยใครเห็น ใครเห็นเป็นตัวอะไรนะ ใครเห็นเป็นตัวอะไรอ้าวคลิปข่าวออกไปแล้วนะให้ดูข่าวไปแล้วว่า มีตัวอะไรบ้าง เห็นไหม สังเกตนะ นี่คือความต่างที่ผมแปลให้ฟังนี่คือความต่างที่ไม่เหมือนใครนะครับเอาความต่างมาพูดกันแปลกันง่ายๆไม่ต้องแปลฮะแค่กลับข้างปุ๊บเราจะเห็นตัวเลขเพื่อเป็นตัวเลขนำโชคในงวดวันที่17มกราคมที่จะถึงนี้อาจเป็นโชคใหญ่ด้วยหรือเลขท้าย2ตัว3ตัวก็ว่ากันไปมีสิทธิ์ลุ้นไหมมีสิทธิ์โอกาสมีอยู่แล้วทีนี้นะครับทีนี้ไอ้เลขพวกนี้ ผมบอกว่ามันหาซื้อไม่ได้แต่เฉพาะแถวผมนะหาซื้อไม่ได้แต่ที่อื่นพอข่าวไปปุ๊บพอออกทีวีพออะไรก็แล้วแต่ ความกระจายความ ที่เลขพวกนี้ คนจะรู้จักเยอะพอรู้จักเยอะปุ๊บเจ้ามือจะอั้นรอลุ้นว่า เจ้ามือจะอั้นหรือเปล่านะเจ้ามือจะอั้นหรือเปล่าตอนนี้เป็นข่าวแล้วนะเป็นข่าวฮือฮาแล้วทีนี้แถวบ้านผมรับรู้รับทราบกันหมดแล้วจำเสียงผมได้ไม่มีใครทำแบบนี้ ทีนี้ก็มาถามแล้วครับว่าไอ้ เสถียรก็มาหาแล้วนะเมื่อเช้าทีนี้ให้สังเกตให้ดีจะแปลตัวไหนที่หาซื้อได้ดูสังเกตผมเคยบอกในคลิปแล้วว่าผมบอกในคลิปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ้าวอยู่ตรงไหนเนาะหายจ่อยโอ้อ้าวตัวนี้หรือเปล่า สังเกต ช่วยสังเกตนะครับสีฟ้าแม่อัวสีฟ้าแม่อัวมีตัวอะไรบ้างสีฟ้านะมีสีฟ้ามีตัว R ตัว E ก็คือเลขอะไรนะสีฟ้ามีเลข7เลข9สีฟ้ามีเลข7เลข9ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับตอนนี้ต้องพูดไปให้ทำความเข้าใจเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังนะครับสีฟ้ามีเลข7เลข9สังเกตที่ดอกไม้ของแม่อัวจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าจะเป็นเลข7เลข9 7กับ1ตัวเดียวกันใครจะมอง7ก็ได้ใครจะมอง1ก็ได้ใช่ไหมครับพี่7 9หรือเปล่า ฮะ7 9หรือเปล่า19หรือเปล่า19หรือเปล่าสวัสดีครับพี่กุหลาบครับ ดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีสังเกตว่าเอาถ้ามันหาซื้อไม่ได้หาซื้อตัวนี้แทนหาซื้อตัวนี้หน่อยก็ดี19หรือ79ตามที่แม่อัวสีฟ้านะสีฟ้าอ่อนๆสีฟ้าเข้มแต่ว่าตัวหนังสือเขาจะสีฟ้าอ่อนๆเหมือนกับสีน้ำเงินใช่ไหมครับสังเกตนะทีนี้ เราได้อีกเบรกหนึ่งก็คือ79 19อันนี้ถ้ามันหาซื้อ3ตัว4ตัวไม่ได้หรือเลขท้าย2ตัว69 169ไม่ได้เราลองหาตัวที่ 79 ของเลขสีของแม่อัวนะเลขสีของแม่อัวนะครับ19 79 ก็ได้นะทีนี้ ไม่รู้ว่าพี่หญิงแขกบางทีเราหาซื้อไม่ได้169ซื้อด้านหน้า ไปหาซื้อด้านหลังด้วยนะไปหาซื้อด้านหลังด้วยทีนี้ผมเลขเผื่อไว้เลขกันที่เป็นสีฟ้าแม่อัวมีดอกไม้สีฟ้าลูกอัวมีดอกไม้สีเขียวสีเขียวมีแค่ตัวเดียวเองสีเขียวมีแค่ตัวเดียวก็คือตัวเลข6นะตัวเลข6นะสังเกตให้ดีสีฟ้าของแม่อัวมีดอกเดียวมีดอกสีฟ้า สีฟ้าเข้มแต่ตัวหนังสือสีอ่อนก็คือ79 19ก็ได้ทีนี้มาดูลูกอัวลูกอัวเป็นดอกไม้สีอะไรฮะสีเขียวมีแค่ ตัวเดียวคือเลข6นะมีแค่ตัวเลข6สังเกตว่า6อะไรฮะมาดูว่าตัวลูกอัวเหยียบที่เลข9 69หรือเปล่า69หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะเอาลองช่วยกันแปลนะไม่แน่เหมือนกันว่าไอ้69นี่มันจะมาหรือเปล่าหรือ64ไม่รู้นะ แต่ว่ามีตัวเลขที่ ตรงลูกอัวเหยียบอยู่ตรงกลางนะสีเหลืองๆตรงนี้แหละนะสีเหลืองๆตรงนี้เป็นเลข9แต่สีเขียวตรงนี้เป็นเลข6 9669หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูด้วยฮะ สังเกตให้ดี พี่ชัยชนะสวัสดีด้วยนะครับพี่ศิวพรนะครับ2769เลข1คง ไม่ได้แล้วแต่บางคนเขาเห็นแบบนั้นนะลูกอัวเหยียบที่นิว29นิ้วใช่ไหม29ได้โอเคครับใช่เลยนะทีนี้ มาดูว่า ถ้าเรา จะเอาลูกอัวกับแม่อัวถ้าเราจะเอาลูกอัวกับแม่อัวเหยียบที่ตัวไหนแม่อัวเหยียบที่เลข6ลูกอัวเหยียบจริงๆขามันจุ่มๆนะครับขามันจุ่มๆเขาหากันอยู่ที่เลข9แม่อัวเหยียบที่จุ่มๆก็คือเลข6ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่นะเหยียบจุ่มๆกันอยู่นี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 ่ครับนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยมันสิแมนบ่น้อนี่เนาะ เอ้าเหยียบจุ่มๆเอาขาจุ่มๆหูจักว่าจุ่มๆกันบ่กับภาษาอีสานครับ <laughs> ภาษาอีสานภาษาอีสานจุ่มๆนะเอาตีนจุ่มๆกันนะครับ ภาษาไทยเพิ่นว่าจังได๋ฮะ เอาตีนจุ่มๆนะ บ่ฮู้แต่ภาษาอีสานล่ะครับเอาตีนจุ่มๆเก้าจุ่มๆ <laughs> เอาตีน ชิดๆกันเนี่ยชิดๆกันอย่างนี้มันจะมีเลข6อย่างนี้ แปลตลกกว่า หนูเลยจ้าอ้าวใช่ไหมพี่พศเนาะ นี่ฮะ ตีนแม่อ้วมันจุ่มๆกันอยู่หม่องเลข6นี่ครับแล้วก็มาจุ่มเนี่ยลูกอ้วก็จุ่มๆจูเลข เก้า เห็นไหมมันแปลกไหม มีโอกาสนะครับมีโอกาส ทั้งหมดทั้งมวลนะลองคิดวิเคราะห์ลองคิดวิเคราะห์จุ่มๆ <laughs> เหยียบจุ่มๆที่เลข29เห็นบ่29กับ69พี่สายชนบอกชอบ57 87 857นะ งัว5แต่ถ้าเราจะเอางัวแต่ถ้าเราจะเอาวัวนะอัวเอาอัวนะแต่ถ้าเราจะเอาอัวได้ไหมได้ อัวเลข5ใช่ไหมครับงัวเลข5นะ นะสังเกตที่รอยยิ้มนะ สังเกตที่เฮ้ย ทำหน้าลูกอัวทำหน้างงงแม่อัวทำหน้าดีใจ เอาสีขาไม่ต้องเอาสีขาไม่ต้องเอาสีขามันง่ายเกินไปอย่าแปลง่ายๆเวลาเขาทำเนี่ยเขาต้องพิสดารหน่อย ต้องเอาแบบยากๆหน่อย แม่อัวลูกอัวทำหน้าสงสัย แม่อัวทำหน้าดีใจ บงหูนะครับถ้าเราจะเอาอย่างนี้ก็ได้อัวเนี่ยคือ5ใช่ไหม5 6 5 6ขาจุ่มๆไว้ที่เลข6อย่างเดียวอย่างอื่นผมแปลให้แล้วนะจะแปลอีกตอนหนึ่งคือตอนนี้แหละนะ5อัว5เหยียบที่จุ่มๆขาอยู่ที่เลข6ทีนี้อัวตัวเล็กลูก จุ่มจุ่มจุ่มอยู่เลขหยังเลข9มันบอ5 9 5 6 5 9ก็ได้ โอ้น้ำลายแตกเลยบัดนี้ว่าหลาย <laughs> เอาเป็นว่า ทั้งหมดทั้งมวล นะได้เลขอะไรนะผมไม่เขียนนะผมไม่เขียนใครซื้อลอตเตอรี่มา ใครซื้อลอตเตอรี่มาที่เป็นลอตเตอรี่รูปอัว ลองมาสังเกตดูถ้ามองไม่เห็นเอากระจกมองผ่านหรือถ่ายจากมือถือแล้วกลับด้าน เราจะเห็นแบบนี้เลยนะต้นฉบับไม่ใช่อย่างนี้ผมถ่ายจากมือถือแล้วกลับด้านเอาเราจะเห็นนะครับคลิปข่าวออกไปแล้วหลังจากนี้ไปเลขที่ผมบอกที่หลายๆคนเห็นจะเป็นเลขอั้นหรือไม่อย่างไรดูกันต่อไปว่าจะอั้นไหม ส่วนออกไม่ออกไม่รู้